สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพี่แป้งชมจะมาอัปเดตข่าว บอกเลยว่าของฟรีที่จะเข้ามาใหม่นี้น่ารักมากๆเลยเพราะมาจากเกาหลีนั่นเอง บอกเลยว่าเป็นกระแสฮอตฮิตนะคะสำหรับใครที่ชอบกินมาม่าเกาหลี แต่จะมีอะไรบ้างนะคะเดี๋ยวไปดูกันเลย ว้าวแล้วข่าวเขาก็บอกนะคะว่านี่คืออุปกรณ์เสริมที่จะฟรีทั้งหมด 3 ชิ้น ที่จะมีขึ้นนะคะในปลายเดือนพฤศจิกาที่จะถึงนี้นี่เอง บอกเลยว่าพี่แป้งตื่นเต้นมากๆเพราะของมันน่ารักชิบุเลย ส่วน map นะคะที่จะเล่นกันก็คือ map นี้เลยค่ะ น้องๆเคยเล่นไหม พี่แป้งก็อยากลองเล่นนะว่ามันจะสนุกหรือเปล่าวะเราไปดูของกันเลยดีกว่าว่าเอ้ยมีอะไรบ้าง ชิ้นแรกของเรานะคะก็จะเป็นหมวกแบบเหมือนแบบเกาหลีสมัยก่อน ราชวงศ์โชซอนอะไรแบบนี้ มันก็น่ารักดีนะคะ และชิ้นที่สองนะคะก็จะเป็นแบบที่พี่แป้งใส่อยู่นั่นเอง ก็คือมาม่ากิมจิ พี่แป้งนะคะเป็นคนที่ชอบกินมาม่ารสกิมจิอยู่แล้วบอกเลยว่าของอันนี้พี่แป้งต้องเอาให้ได้เลยเพราะมันก็ฟรีแถมมันน่ารักเพราะเราลงไปอยู่ในถ้วยแน่เหมือนที่พี่แป้งใส่อยู่นั่นเอง
Okay.
และชิ้นที่สามนะคะก็จะเป็นแบบผ้าคลุม มีที่หงที่ห้อยด้วยนะคะที่เป็นพู่เนี่ย บอกเลยว่ามันน่ารักมากๆนะพี่แป้งต้องใส่แล้วแหละเพราะมันต้องเท่มากแน่ๆเลย ถ้าเรานะคะมาแต่งตัวฟรีศูนย์ Robux บอกเลยว่าโอ้โหอลังการงานสร้างสุดๆไปเลยจ้า บอกเลยนะคะว่าของมาแล้วน้องๆคนไหนไม่ได้กดกระดิ่งหรือกดติดตามพี่แป้งไว้บอกเลยว่าพลาดแน่นอน อย่าลืมกดไว้นะคะ กดไลค์กดแชร์กด subscribe พี่แป้งด้วยเด้อของนะคะมาปลายเดือนนี้นะคะ อย่าลืมมาดูกัน พี่แป้งลงคลิปทุกวันนะ5 โมงเย็นอย่าลืมมาดูด้วยนะคะ วันนี้นะคะมีหนึ่งคลิปเหมือนกันนะคะบอกเลยว่าอลังการงานสร้างเป็นของที่น้องอยากได้กันแน่นอนนะคะในตอน5 โมงเย็นนะน้องๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจพี่แป้งไว้เจอกันคลิปหน้านะคะบ๊ายบายค่ะ